สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น random นะคะทุกคนก็ยังจะเห่อไพ่สำรับใหม่อยู่นะ <laughs> สำรับนี้เลยนะคะของ สำนักพิมพ์นิมิต นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณตอนนี้คืออะไร สิ่งที่เขาปรารถนาต่อคุณ ในความสัมพันธ์นี้หรือเกี่ยวกับคุณนะคะคืออะไร สิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณ อืม ความปรารถนาเนาะ ที่เขามีต่อคุณคืออะไร โอเค สิบสองใบนะคะ แนมจะเป็นคนที่ชอบไพ่ออราเคิลมากเลย เพราะรู้สึกว่า ไพ่ออราเคิลมันมีความแบบดิ้นได้ นะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนรู้วิธีการอ่านไพ่แบบแนมก็ติดต่อใน ไอ จี ได้นะ นะคะ ชั่วโมงละไม่แพง นะคะ จะเป็นเทคนิคของแนมเองที่แนมใช้เองเลยนะ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ adapt ได้หรืออยากจะเอาไว้อ่านเอง ก็ได้นะคะ โอเค ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณเหรอตอนเนี้ย เป็นอารมณ์แบบว่าอยากจะรีบรีบเข้าหาคุณหรือเปล่านะ อารมณ์แบบอยากรีบเข้าหา อยากรีบจับจอง อยากเป็นเจ้าของ เพราะรู้สึกว่าถ้าไม่รีบจับจองไม่รีบเป็นเจ้าของเนี่ย สงสัยมีคนแบบ เอาคุณไปแน่เลยนะ มีคนแย่งคุณไปคาบคุณไปแน่เลยนะคะ แย่งเขา แย่ง แย่งไปจากเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นอารมณ์แบบว่าอยากจะให้คุณหันมามอง อยากจะให้คุณสนใจ นะคะ เพื่อที่อยากที่จะให้คุณแบบยังอยู่กับเขาอะ ยังไม่ไปไหนจากเขา ตอนนี้พยายามศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากเลยคนคนนี้นะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร เพื่อที่จะได้แบบยังไงอะ เอ่อ เหมือนอะไรนะ รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง รู้เขารู้เราอะไรเงี้ย เลยอยากรู้ว่าคุณน่ะ ชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้างนะคะ แล้วคนคนนี้พร้อมสู้ พร้อมไฟ นะคะ เพื่อที่เหมือนเขารู้เลยว่าคุณเองอ่ะ น่าจะมีคนอื่นมาชอบ หรือว่าคุณดูเป็นคนที่ มีเสน่ห์ ดูเป็นคนแบบว่า แบบมีคนคอยเข้าหาอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีก็แบบแอบหึงแอบหวงเหมือนกันนะนะคะ เขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะไฟอ่ะ ไฟในความสัมพันธ์เนี้ย อืม เพราะว่าอยากได้คุณมาครอบครอง ตอนนี้คุณและเขาอาจจะยังไม่มีสถานะกันหรือเปล่า มองว่าเขาอยากได้สถานะมากๆเลย อยากเป็นแฟนอ่ะ อยากเป็นเจ้าของอ่ะ นะคะ ตอนนี้แอบรู้สึกอยากเป็นเจ้าของแล้วความปรารถนาของเขานะ เออ หรือว่าถ้าเป็นแฟนกับเราก็อยากที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบคู่ชีวิตหรือเปล่านะคะ แต่งงแต่งงาน คู่สมรสอะไรว่าไปนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณนะช่างไม่เหมือนใครเลยอะในที่เขาเจอมา แล้วมันทำให้เขารู้สึกเขาปรารถนาในตัวของคุณมาก มากมากมากเลยทีเดียว ตอนแรกอาจจะมีความลังเลใจ ยับยั้งชั่งใจหรือมีความคิดว่าเออจะเอายังไงดีนะคะ อืม ในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าอาจจะมีการคิดว่า เออ กับคุณเนี่ยจะให้มันแบบเป็นความสัมพันธ์แค่นี้ไป หรือว่าจะพัฒนาดีนะ อะไรดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคิดแล้วว่าไม่เอาแหละ อยากได้นะคะ อยากพัฒนา อยากไปต่อนะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง คือตอนนี้เขาน่าจะคิดถึงคุณหนักมาก เอาแต่คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ในใจเนี่ยมีแต่เรื่องเกี่ยวกับคุณ จนอยากแบบรู้ว่าในใจคุณคิดอะไรอยู่ อยากรู้ไปถึงแบบนิสัยใจคอ อยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับคุณเลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วเขาต้องการคุณมากเลยนะ แต่เขากลัว กลัวด้วยนะว่าคุณจะจับได้ กลัวว่าคุณจะรู้เนี่ย กลัวว่าใครจะรู้แล้วแบบ กลัวว่าแบบจะมองเขาไม่ดี หรือว่าจะมองว่าแบบ เฮ้ย คือเขาอาจจะยังไม่ได้มั่นใจในความรู้สึกที่คุณมีให้เขาก็ได้นะ เขาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคุณไม่ชอบเขาขึ้นมา อะไรเขาขึ้นมาจะมองว่า เฮ้ย เฮ้ย เขาดูเป็นคนที่ไม่โอเคหรือเปล่า เอ้ย ทำไมเธอถึงแบบมาชอบฉันล่ะ ทำไมเธอถึงแบบมานู่นนี่ฉันล่ะ ฉันไม่ได้ชอบเธอ อะไรประมาณเนี้ยนะ อืม แต่ความปรารถนาใจใจ เอ่อ ใจจริงๆเลยก็คืออยากจะเปลี่ยนสถานะ หรืออยากจะเปลี่ยนสถานการณ์ปัจจุบันน่ะ ให้เป็นอะไรที่พัฒนาขึ้นน่ะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากได้มีโอกาสได้ใช้เวลากับคุณ อยากจะไปเที่ยวปะเนี่ย อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นกับคุณ หรืออยากไปทำอะไรที่ไม่เคยทำด้วยกันมาก่อนก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของอย่างเช่นแบบอยากไปเที่ยว อยากไปดูหนัง อยากไปทำนู่นนี่นั่นกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรืออยากเห็นคุณในมุมมองใหม่ๆเนาะ อืม ความปรารถนาในตอนนี้เลยก็คือแบบกลัวคุณรู้ความในใจของเขายังไงอย่างนั้นก็ไม่รู้สินะคะ แล้วกลัวคุณจะจากไปอ่ะ เออ ทำไมกลัวขนาดนั้นก็ไม่รู้ เขารู้สึกว่าเขาหวงแหนแบบความสัมพันธ์ณตอนนี้หวงแหนคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะชื่นชอบในเรื่องของการที่คุณแบบดูแลเขาอะไรเขานะคะ เขารู้สึกเขาชอบมากๆอะไรมากๆ มันทำให้เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนแบบคุณนะช่างสำคัญกับเขามากๆ แล้วเขาก็อยากให้คุณน่ะเห็นความสำคัญของเขาด้วยเช่นกัน อยากให้คุณหันมามอง อยากให้คุณสนใจ นะคะ เนาะ อืม เหมือนตอนเนี้ยเขารู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันดูมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปแหละ อะไรไปแหละนะคะ แต่ก็เหมือนไม่แน่ใจไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี ควรเข้ามาเลยดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบปุบปับปุบปับเข้ามาเลยไหมนะ หรือควรจะยังไงดี นะคะ อ่ะ อะไรยังไงอีกนะคะ ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณ โอ้ อยากทำอารมณ์แบบอยากเข้าหา ทำตัวเป็นเด็กๆอ่ะ ไม่รู้เรื่องแบบอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าหาแบบอะไรหรอ <laughs> เนาะ เนี่ยแต่ก็ไม่กล้านะคะ จริงๆอยากได้หรืออาจจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบเด็กอยากได้ของเล่นอยากได้ตุ๊กตาก็ได้นะมากอดไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่กล้าจะคว้ามานี่สิ เออ นะคะ โอ๊ย ดูดิ จริงจังป่ะ อยากแต่งงานน่ะ อยากแต่งงานอยากอยู่ด้วยอยากเป็นแฟนอยากเป็นเจ้าของบอกแล้วเนี่ยอยากได้คุณมาครอบครองเราอะ เออ ทำไงดีคิดหนักคิดมากเนี่ย อยากเป็นเจ้าของคุณเหลือเกิน <laughs> เนี่ยเราก็กลัวคุณจะไม่เลือกกลัวคุณรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่ไม่ใช่ ฉันไม่เอา คนเลยไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกไงแบบ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธออะไรเงี้ย กลัว กลัวเป็นคนอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเขาอะพยายามที่จะเป็นคนที่ดูดีนะ เข้าหาคุณนะคะ พยายามที่จะเป็นคนที่ดูดีหรือเป็นคนที่แบบ ดูคู่ควรกับคุณน่ะ อืม นะคะ เนาะ อยากเป็นคนที่ คุณสนใจ อืม นะคะ ไม่รู้ว่าคุณและเขามีเรื่องฐานะแตกต่างกันไหม แต่มาแบบอยากเป็นคนที่ดูดีขึ้น นะคะ เพื่อให้คุณสนใจเนี่ย ตอนเนี้ยรู้สึกว่ากลัวผิดหวัง กลัวเสียใจมากเลย กลัวคุณปฏิเสธมากเลยนะเนี่ย คนคนนี้อาจจะแบบ ไม่กล้าทำอะไร หรือว่าเป็นคนที่ แบบจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกผิดหวังความเสียใจไม่เก่งก็ได้ นะคะ เนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่า อยากอยู่กับคุณนานๆ หรือว่าอยากให้คุณอยู่กับเขาไปตลอด ความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันค่อนข้างที่จะชัดเจนอะสำหรับเขา นะคะ นี่ แล้วก็อยากเข้าหาด้วยนะ ต่อให้ต้องเหนื่อย ต้องหนัก ต้องอะไรแค่ไหนเขาก็พร้อมนะคนเนี้ย ที่จะเข้าหาหรือว่ามีการแบบ ทำอะไรในการแบบ เข้ามาหาคุณน่ะ เออ เหนื่อยก็ยอมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อยากไปต่อด้วยกันยาวๆนะคะ อยากให้คุณอยู่กับเขาไปยาวๆเลย คนคนนี้ โอ้ คิดหนักคิดมากจนบางทีนอนไม่หลับเลยปะเนี่ย หรือว่าปวดหัวไมเกรนขึ้นเลยนะบางทีนะคะ แล้วคนคนนี้ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์กับคุณมากๆ แบบมีความรู้สึกซื่อสัตย์ มีความจริงใจให้กับคุณ มากๆเลยทีเดียว เนาะ อืม เราจะแอบเปิดในเรื่องของ ความปรารถนานะคะ ในเรื่องของ สิบแปด บวกให้หน่อยหนึ่ง อะ แต่ว่า YouTube อาจจะไม่ให้เปิดหน้าไพ่ เราต้องเปิดข้างหลัง อืม ไหน ใบแรกอะเปิดได้ คือในเรื่องของอย่างนั้นนะเขาค่อนข้างให้เกียรติคุณมากๆเลยนะ คนคนเนี้ย แล้วก็รู้ถึงคุณค่าของคุณมากด้วย อะไรด้วย นะคะ และจริงๆอะถามว่ามีความต้องการในเรื่องนั้นกับคุณไหม สิบแปด บวกก็มี ไม่ใช่ไม่มี มีนะ แต่ว่าเป็นอารมณ์แบบอยากให้เกียรตินะคะ อยากทำด้วยความที่แบบบริสุทธิ์ใจจริงๆ หรือว่าเออ เขาแบบ มีสถานะอะไรให้กับคุณแล้วเนาะ ตอนนี้เขารู้สึกคุณน่ะช่างแบบน่าหลงไหลสำหรับเขาเหลือเกินนะคะ มีแรงดึงดูดในเรื่องนี้กับเขามากเหลือเกินตอนเนี้ย คือต่อให้ใครมาฉุดก็ไม่อยู่เนี่ย คนอื่นแม้จะอาจจะแต่งตัวแบบดูเปรี้ยว ดูดี ดูแบบเย้ายวนกว่าคุณ คุณอาจจะไม่ได้แต่งตัวเย้ายวนอะไรเลย แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากไปกับคุณน่ะ ไม่อยากไปกับคนอื่นน่ะ นะคะ เนาะ นี่ แล้วคนคนนี้ก็รู้สึกว่าอยากลองด้วยนะ อยากลองใกล้ชิด อยากมีการจับมือกอดจูบอะไรประมาณเนี้ยนะคะ กับคุณอยากรู้จักว่ามันจะเป็นยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย อยากลองอ่ะ ได้ไหมสักครั้ง <laughs> อะไรประมาณนั้น นะคะ เนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าต้องการในตัวของคุณมากเลย หรือว่าอยากให้คุณค่อยๆ ค่อยๆเผยด้านต่างๆนะคะ เผยรูปร่างนะคะ เรือนร่างของคุณให้เขาเห็นอะไรประมาณเนี้ย นะ อืม คือไม่ใช่เป็นลามกจกกระเปดหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่เป็นอะไรที่แบบ ละมุนตุนยังไงไม่รู้ อ่ะ เปิดข้อความที่เขาอยากบอกคุณสักหน่อยละกันเนาะ Time spent with you was the happiness time of my life เขาบอกว่าเวลาที่ได้ใช้อยู่กับคุณอะเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดเลยสำหรับเขา นี่ I wish I could feel your body close to mine นี่เห็นปะ อยากมีความรู้สึกใกล้ชิดคุณจริงๆ อยากให้ ตัวคุณกับเขาได้ใกล้ชิดกันนะคะ Your smile is making me melt every time I see your face เขาบอกว่า รอยยิ้มของคุณอะทำให้เขารู้สึกละลายได้ทุกครั้งเลย นะคะ I feel tired of hiding my true feeling from you เขาบอกว่าเหนื่อยจังเลยเนี่ยที่ต้องคอยแบบปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงที่มีกับคุณเห็นปะบอกเราว่า ปกปิดความรู้สึกจริงๆนะ เออ ขนาดไพ่ข้อความยังออกมาตรงกัน You are my life in the darkest time เขาบอกว่าคุณคือแสงสว่าง ในความมืดมิดนะคะ ความมืดมนที่เขามีอยู่ I want to come into alignment with you เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากไอ้นี่จริงๆนะเนี่ยอยากแบบทัดเทียมกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะแอบรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังไงอะด้อยกว่าคุณไปสักนิดนึงนะคะ I can't stop thinking about your beauty เขาบอกว่าเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย คุณช่างสวยเหลือเกิน สวยหล่อเหลือเกินนะคะ I've been dreaming about having a future with you เนี่ยเขามองไปถึงอนาคตกับคุณเลยเห็นปะ ฝันถึงอนาคตเนี่ยคนคนนี้บอกละพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ You are my wish fulfillment and I want you only คุณคืออะไรที่มาเติมเต็มนะคะ ในตัวเขาจิตใจเขา คุณคือคนเดียวที่เขาต้องการ นี่ หวานหวานนะ อืม อ่ะดูสิ ไพ่อยากแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้าง ไพ่บอกว่า อ่ะ คุณจะนำอะไรมาหรือนำใครเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ มันก็คือสิ่งที่คุณนำเข้ามานะ ก็คือให้คิดให้ดีเนาะ เนี่ย what do you feel นะคะ คุณต้องการอะไรกันแน่ คุณอาจจะมีตัวเลือกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ลองเลือกดู ชั่งน้ำหนักดูว่าฝั่งไหนดี หรือถ้าไม่ได้มีตัวเลือกก็อ่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี นั่นเองนะคะ อ่ะมองอะไรให้กว้างๆเนาะ เขาบอกว่าคุณน่ะมีแต่คนอยากเข้าหานะ จริงๆแล้ว เป็นเหมือนแบบผู้ล่า เหมือนแบบคนอยากจะไล่ล่าคุณนะ จริงๆมีแต่คนอยากเข้าหาคุณนะคะ Dream a beautiful dream เขาบอกว่าฝันในเรื่องของความรักอย่างสวยงามได้นะ ไม่ต้องคิดมากนะคะว่าเอ้ยมันจะมีความรักที่ดีๆอยู่จริงไหม มีแน่นอนนะจ๊ะ Trust yourself เชื่อในตัวของคุณว่าคุณมีดีพอที่จะทำให้คนมารัก ทำให้คนมาสนใจ แล้วก็ได้ความรักที่ดีนะคะ Softly softly in the tender touch เขาบอกว่าใจดีกับตัวเองหน่อย อืม อย่าใจร้าย คุณใจร้ายกับตัวเองปะเนี่ย หรือแบบกรอกคำพูดร้ายๆใส่ตัวเอง ไม่นะ ใจดีกับตัวเองหน่อยนะ ไม่เอานะ อย่าทำลายตัวเอง Follow your own rhythm นะคะ ทำตามใจตัวเองละกัน ต้องการอะไรก็ทำไปตามนั้นเลย ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ทำตามใจตัวเองบ้างนะคนเราเนาะ อืม อ่ะ Every journey starts with a single step เขาบอกว่า ขอแค่คุณกล้านะคะ ขออนุญาตปิดเนาะ อืม เดี๋ยว YouTube แบน <laughs> ขอแค่คุณกล้าที่จะแบบก้าวไปขั้นหนึ่งนะคะ คุณก็ถือว่า พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแหละนะคะ เขาบอกว่าคือเหมือนแบบอาจจะไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ทุกก้าวย่างทุกก้าวเดินของคุณน่ะมีคุณค่า เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดมากนะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน